ไม่รู้เลยพี่
ไม่ใช่มนุษย์
หุ่นยนต์หรือเปล่า
เป็นระบบโทรศัพท์หรือว่าคอมพิวเตอร์อะไรอย่างนี้ป่ะครับ
ไม่แน่ใจว่าที่รู้จักคือ เอ ไอ ไหมอ่ะ
จริงๆไม่ต้องเป็นหุ่นยนต์ก็ได้เนาะ
เอ ไอ ก็คือสิ่งที่เป็นสมอง
สร้างมาเพื่อทำอะไรแทนผู้คนบางอย่าง
ช่วยในการแบบว่าคิดหรือว่าแบบทำงานอะไรอย่างเงี้ย
พวกแบบระบบตอบอัตโนมัติอะไรอย่างงี้ป่ะ
จาวิสอะไรอย่างเงี้ยแบบใน Iron Man
Siri กับ Google Assistant ก็เป็น เอ ไอ ได้เหมือนกัน
โน้ตบุ๊กมือถือในชีวิตการทำงานทุกอย่าง
บางอย่างที่เราทำเราอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่ามันเป็น เอ ไอ
ทุกๆเรื่องอยู่ในทุกๆอนูในชีวิตเราเลย
มันจะแทนทุกอย่างในความเป็นมนุษย์เลยหรือเปล่า
มนุษย์ทุกคนมันมีความหลากหลาย
บางส่วนก็จะมาทดแทนคนจากเดิมที่ต้องใช้สิบคนก็เหลือแค่หนึ่งคน
งานที่มันเป็นงานศิลปะในส่วนที่ เอ ไอ ทำไม่ได้แน่ๆเลย
เขาก็อาจจะทำได้แต่มันก็คงหนักแค่ตรงนั้นอะไรเงี้ย
หลายๆเรื่องมนุษย์เรายังตอบไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเราต้องการอะไรครับ
เราต้องพยายาม reskill เรา
ผมว่าไม่ได้ไม่มีอะไรแทนที่มนุษย์ได้หรอก
คนหรือ เอ ไอ อย่างไหนถึงจะเก่งกว่ากัน นี่คือสัมมนา เอ ไอ แนวใหม่ที่อยากให้ทุกๆคนมาพิสูจน์